แม่แตงโมเปลี่ยนใจไม่ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมแล้ว จากกรณีกระแสข่าวว่าแม่ของแตงโมนิดาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเครียดกับคดีและไม่ขอยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมแล้ว เนื่องจากเห็นว่าหลักฐานยังไม่ชัดเจน และหากยื่นฟ้องไปและแพ้คดี คนที่ถูกดำเนินคดีคือคุณแม่เองนั้น ล่าสุดวันนี้ 1 มิถุนายน 2565 นายมงคลกิตติ์หรือสสเต้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในการดูแลคดีทั้งทางด้านกฎหมาย ทนายความ และที่ปรึกษาของคุณแม่ ได้ระบุว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ และในวันนี้จะไปคุยกับแม่ว่าจะดำเนินการอย่างไร และเป็นเรื่องจริงตามกระแสข่าวหรือไม่ ทางด้านนายอัจฉริยะที่ปรึกษาคดี และเป็นคนหาหลักฐานสำคัญ ซึ่งเคยระบุว่ามีหลักฐานสำคัญ เห็นว่าการเสียชีวิตของแตงโมนิดาคือฆาตกรรม กล่าวว่าหากแม่เปลี่ยนใจไปมา คนที่เสียหายจะเป็นแม่ แต่ในส่วนของตนจะเดินหน้าฟ้องต่อไป เพราะมีหลักฐานชัดเจน และจะยื่นฟ้องวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ